ถึงที่สุดเขื่อนไซยบุรีจะส่งผลกระทบกับคนประมาณ หกสิบ ล้านคน เขื่อนไซยบุรีเนี่ยเกิดขึ้นในลาว ผู้ที่เข้าไปก่อสร้างเป็นบริษัทไทย ผู้ที่รับซื้อไฟก็เป็นของคนไทยก็คือกฟผ.ปัญหาก็คือว่าการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีเนี่ยส่งผลกระทบกับแม่น้ำโขงและชุมชนในลุ่มน้ำโขงทั้งหมด เราก็มาดูว่ามันมีช่องอะไรบ้าง พอที่จะใช้กฎหมายมาคุ้มครองชุมชน มาคุ้มครองประชาชนและสิ่งแวดล้อม เราก็พบว่าประเทศไทยเนี่ยมีศาลปกครอง ซึ่งก็สามารถฟ้องได้เฉพาะกรณีการกระทำทางปกครองของหน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะเกิดการกระทำนั้นเกิดขึ้นในไทยหรือนอกประเทศไทย แต่ถ้าส่งผลกระทบต่อคนไทย คนไทยก็มีสิทธิ์ฟ้องได้ xayaburi ก็เป็นลักษณะแนวนี้ค่ะ ปัญหาตอนนี้คือที่ผ่านมาเมื่อเราฟ้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งใน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเหตุละเมิดเกิดขึ้นเพราะโครงการยังไม่ได้ก่อสร้าง แต่ว่าเรามาพบอีกว่ากฟผ.ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ ถือว่าเป็นหน่วยงานทางปกครองชนิดหนึ่งในประเทศไทย เราก็ดูว่าแล้วมันมีกฎหมายอะไรคุ้มครอง ปรากฏว่าศาลปกครองเนี่ย ให้คำจำกัดความของผู้ฟ้องคดีก็คือว่าเป็นผู้ที่อาจจะได้รับผลกระทบ ไม่ใช่แค่ผู้เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบ หรืออาจจะได้รับผลกระทบ เราก็ใช้คำว่าช่องนี้ค่ะ คำว่าอาจจะก็หมายความว่าเป็นการฟ้องเพื่อคุ้มครองได้ เราก็เลยเอาช่องของกฎหมายตัวนี้เนี่ยมาปรับใช้กับการฟ้องเพื่อเพิกถอนสัญญาซื้อไฟฟ้า คดีนี้เนี่ยต้องพูดว่าเป็นคดีแรกในประเทศไทยที่มีการฟ้องเพื่อให้มีการรับรองสิทธิ์ในลักษณะของผลกระทบข้ามพรมแดน เพราะว่าตัว โครงการอยู่ในต่างประเทศก็คืออยู่ในลาว แต่ผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทย กับชุมชนในประเทศไทย แปด จังหวัด ลุ่มน้ำโขงที่มีการฟ้องคดี เราฟ้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปรากฏว่าศาลปกครองกลางเนี่ยมีคำสั่งไม่รับฟ้อง ส่งคำส่งคำสั่งไม่รับฟ้องมาเมื่อช่วงประมาณกุมภาห้าหก เราก็อุทธรณ์ โดยอุทธรณ์ว่าคดีนี้สามารถรับฟ้องได้เพราะเป็นการกระทำทางปกครอง เป็นเรื่องของการขัดต่อหลักกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิชุมชน หลักกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่สำคัญก็คือหลักกฎหมายสากลก็คือว่าเป็นการขัดต่อ ข้อตกลงแม่น้ำโขงหรือแม่โขง Agreement นะคะ เขื่อนไซยบุรีเนี่ยเริ่มโครงการหลังจากเริ่มโครงการขึ้นมาเนี่ยนะคะโดยปกติถ้าเป็นตามกฎหมายไทยจะต้องมีเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นถ้าสร้างในประเทศไทยแต่บังเอิญพอมันไม่ได้สร้างไปในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะเข้าไปเรื่องของข้อตกลงแม่น้ำโขงซึ่งข้อตกลงแม่น้ำโขงข้อแรกก็คือเรื่องของการปรึกษาหารือก็คือจะต้องมีการจัดปรึกษาหารือกับชุมชนสิ่งที่เจอก็คือว่าขั้นตอนในการปรึกษาหารือของเขื่อนไซยบุรีเนี่ยเรามองว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอนและไม่เป็นไปตามหลักวิชาการอย่างเช่นผู้ที่ได้รับผลผลกระทบเนี่ยทั้งหมดคือแปดจังหวัด ลุ่มน้ำโขง มาตั้งแต่เชียงรายยันไปถึงอุบลแต่มีการจัดประชุมแค่สี่ครั้งในบางจังหวัดและการประชุมนั้นก็เลือกที่จะเชิญบางคนเข้าไปไม่ไม่เชิญบางคนคือไม่มีการประกาศโดยทั่วการให้ข้อมูลก็ไม่มีการเอาข้อมูลมาเผยแพร่โดยทั่วไปใช้วิธีอ้างว่ามันมีอยู่ในเว็บไซต์ซึ่งเราเคยค้นขนาดเราที่เข้าอินเทอร์เน็ตประจำอย่างเงี้ยค่ะยังค้นยากเลยและนับประสาอะไรกับชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งโขงที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ถึงที่สุด เขื่อนไซยบุรีจะ ส่งผลกระทบกับคนประมาณหกสิบล้านคน อยากให้รัฐกลับไปมองว่าจริงๆความมั่นคงทางพลังงานที่รัฐพูดถึง มันใช่ความมั่นคงทางพลังงานที่ประชาชนต้องการจริงหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงแค่ความมั่นคงทางพลังงานของคนแค่หยิบมือหนึ่งที่เป็นคนที่มีอำนาจในสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐสามารถที่จะกลับใจได้ที่จะกลับมาดูแลประชาชนที่แท้จริง ที่เป็นประชาชนที่เป็นแมสที่เป็นประชาชนทั่วไปประชาชนทั่วไปใช้พลังงานไม่เยอะหรอกค่ะถึงแม้เราจะใช้คอมพิวเตอร์ใช้ดูทีวีมีตู้เย็นพัดลมเราก็ยังใช้ไม่เยอะเท่ากับภาคอุตสาหกรรมหรือพวกห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆแล้วตอนนี้มันมีการรณรงค์เรื่องการพลังงานทางเลือกเยอะมากซึ่งรัฐไทยสามารถทำได้ก็ยินดีนะคะกับการที่ตอนนี้ทางสภาปฏิรูปก็มีการผ่านกฎหมายเรื่องของโซลาร์เซลล์เข้ามาเรื่องนี้เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็เชื่อว่าถ้าหากได้กลับมาทันมากับมาทบทวนจริงๆ เขื่อนเองก็อาจจะไม่ใช่ทางออกของการ ไปผลิตพลังงานหรือเป็นการเป็นการสร้างความมั่นคงทางพลังงานอีกต่อไป